ประวัติวัดบ้านทวน วัดบ้านทวนตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 1 หมู่ 1 ตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ 35 ไร่ 88 ตารางวา วัดบ้านทวนตั้งเมื่อพุทธศักราช 2325 เดิมเป็นวัดร้างมาก่อน เป็นวัดเก่ามีอายุมากกว่า 200 ปี มีเจดีย์เก่าประดิษฐานอยู่หลังอุโบสถเก่า วัดตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้าน มีลำน้ำทวน ซึ่งเป็นแม่น้ำเก่าแก่ อยู่ทางทิศตะวันตก และทิศเหนือ มีสระน้ำอยู่ภายในเขตวัดทางทิศใต้ ประชาชนใช้อุปโภคบริโภคตลอดปี ในปีพุทธศักราช 2458 สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10 ได้เสด็จตรวจการคณะสงฆ์มณฑลราชบุรี ได้เสด็จตรวจคณะสงฆ์ในจังหวัดกาญจนบุรี และเสด็จมาที่วัดบ้านทวน ทรงได้ขอพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นสัญญาบัตรให้เจ้าอธิการม่วง วัดบ้านทวน ตำแหน่งเจ้าคณะแขวง เป็นพระครูสิงคีคุณธาดา หลวงปู่ม่วงได้บำเพ็ญสาธารณกุศลและสร้างถาวรวัตถุไว้เป็นอันมากได้ดำรงตำแหน่งต่อมาจนสิ้นอายุขัย วัดบ้านทวนได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2540 โบราณสถานภายในวัดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานลำดับที่ 16 ของจังหวัดกาญจนบุรี มีสิ่งสำคัญดังนี้ พระอุโบสถหลังเก่าเป็นอาคารก่ออิฐฉาบปูน มีมุกและพาลัยด้านหน้าประตู มีลวดลายปูนปั้น หน้าบันซึ่งมีความโดดเด่นงดงาม แฝงด้วยความหมายที่เป็นมงคล ร่วมกับภาพเขียนสี พร้อมประดับด้วยเครื่องถ้วยจีนประกอบความสวยงาม เจดีย์ตั้งอยู่หลังพระอุโบสถ ก่ออิฐฉาบปูน เป็นเจดีย์ทรงกลม องค์ระฆังรูปโอคว่ำ บัลลังก์รูปสี่เหลี่ยม ปล้องไฉนกลม ปลียอดหักพังลงมาหมดแล้ว ฐานเจดีย์กว้าง 9 เมตร ซุ้มประตูเหลือเฉพาะซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกและด้านทิศใต้ ก่ออิฐฉาบปูน เสารูปสี่เหลี่ยม ไม่มีลวดลาย หลังคาทรงจั่ว หน้าบันของซุ้มประตูด้านทิศใต้มีนาคสะดุ้ง ใบระกา และหน้าบันมีลวดลายบัวสี่เหล่า ส่วนด้านทิศตะวันออกหลังคาคล้ายรูปฐานเจดีย์ สิงห์ปูนปั้นคงเหลือแต่ส่วนหัวเป็นสิงห์ไทยตามแบบสมัยอยุธยา มณฑปทรงจตุรมุขยอดทรงเจดีย์สี่เหลี่ยมฐานกว้าง 12 เมตร มีประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน มีลานประทักษิณ ก่ออิฐฉาบปูน มีลวดลายปูนปั้นทาสีหน้าบันเป็นรูปครุฑและลายเครือเถา ศาลาการประเรียนเป็นอาคารชั้นเดียวสร้างด้วยไม้และปูน มีอาสนะสงฆ์และพระพุทธรูปปูนปั้นหลังคามุงกระเบื้องหน้าวัว3ชั้น มีนาคสะดุ้งใบระกาช่อฟ้า หางหงส์รูปพญานาคกว้างประมาณ16เมตรยาว 21.50 เมตร